สวัสดีครับ ผมกระตั้วนะครับจาก AltoTech Global ครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมขั้นตอนการติดตั้งอุปกรณ์แล้วก็เซ็นเซอร์สำหรับระบบประหยัดพลังงานภายในโรงแรมครับผม สวัสดีครับ ผมกระตั้วนะครับจาก AltoTech Global ครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมขั้นตอนการติดตั้งอุปกรณ์แล้วก็เซ็นเซอร์สำหรับระบบประหยัดพลังงานภายในโรงแรมครับผม อุปกรณ์แล้วก็เซ็นเซอร์ที่ได้ทำการติดตั้งเนี่ยครับจะถูกเชื่อมต่อเข้ากับ Alto CERO Platform ครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่จะทำให้พนักงาน แล้วก็ผู้บริหารของโรงแรมเนี่ยครับสามารถจัดการพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผม ขั้นตอนแรกนะครับก็คือการติดตั้งเทอร์โมสแตทครับ ซึ่งเทอร์โมสแตทเนี่ยจะประกอบไปด้วย สอง ส่วนหลักๆครับ ซึ่งส่วนแรกนะครับก็คือตัว Controller Box นะครับ ซึ่งตัว Controller Box เนี่ยครับจะถูกติดตั้งอยู่บนฝ้าครับ มีหน้าที่ในการเชื่อมต่อตัวพัดลม แล้วก็ตัว Motorized Valve ของแอร์ภายในห้องพักครับ ครับ ในส่วนที่สองนะครับก็คือตัว Display ของตัว Thermostat ครับ ซึ่งส่วนนี้จะทำหน้าที่เหมือนเป็นหน้าจอในการ interact กับตัวแขกครับ แขกจะสามารถกด Control แอร์ผ่านตัวหน้าจอนี้ได้ครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับยังทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi เพื่อให้ทางทีม AltoTech เนี่ยครับสามารถรีโมทแล้วก็ Control แอร์ภายในห้องพักจากระยะไกลได้ครับผมครับ ในส่วนของตำแหน่งการติดตั้งนะครับตัวของเทอร์โมสแตทเนี่ยตัวหน้าจอของเทอร์โมสแตทจะอยู่บริเวณตรงฝาผนังครับของห้องพัก เวลาเราเดินเปิดประตูเข้ามานะครับ ก็จะสามารถเห็นแล้วก็สามารถกดใช้งานได้เลยเนาะ ซึ่งตัวหน้ากากตัวนี้ครับก็จะเชื่อมอยู่กับกล่อง control ซึ่งกล่อง control เนี่ยจะถูกติดตั้งอยู่บนบริเวณฝ้าครับ ซึ่งตัวเทอร์โมสแตทของทาง AltoTech นะครับ พอเราทำการดึงคีย์การ์ดออกเนี่ยครับ ตัวของแอร์เนี่ยครับเมื่อรอ สามสิบ วิ นอกจากไฟในห้องจะต่ำแล้วเนี่ยครับแอร์ก็จะถูกยกอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาครับผม ซึ่งเป็นมาตรฐานของทางโรงแรมครับครับ อุปกรณ์ชนิดที่สองนะครับที่ทางทีม AltoTech ได้ทำการติดตั้งนะครับ ก็คือตัวของ IAQ Sensor หรือว่า Indoor Air Quality Sensor ครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับจะถูกติดตั้งอยู่บนฝ้าภายในห้องพักแขกครับ ซึ่งตัวของเซ็นเซอร์เนี่ยครับจะมีหน้าที่ในการวัดค่าคาร์บอนไดออกไซด์ อุณหภูมิ ความชื้น แล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า ภายในห้องพักแขกครับ อุปกรณ์ที่สามนะครับที่ทางทีม AltoTech ได้ทำการติดตั้งนะครับก็คือตัวของ LifeBeing Sensor ครับ ซึ่งถ้าจะให้อธิบายง่ายๆครับ LifeBeing Sensor นะครับทำงานเหมือนกับ Motion Sensor ครับ แต่ว่าใช้คลื่นที่มีความละเอียดมากกว่า ซึ่งการใช้คลื่นที่มีความละเอียดมากกว่านี้นะครับจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจจับการเคลื่อนไหวของคนได้อย่างแม่นยำมากขึ้นครับ ซึ่งเจ้าตัว LifeBeing เนี่ยครับจะต้องอาศัยอุปกรณ์ที่เรียกว่า ซิกบี Gateway ครับ เป็นเหมือนตัวกลางที่ทำให้ตัว LifeBeing เนี่ยครับสามารถเชื่อมต่อเข้ากับระบบจัดการพลังงานของ AltoTech ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผม นอกเหนือจากการติดตั้งตัวของ Thermostat แล้ว เราก็จะมีการติดตั้งตัวของเซ็นเซอร์เนาะซึ่งตัวเซ็นเซอร์เนี่ยครับเราจะต้องทำการติดตั้งปลั๊กไว้บนช่อง service ก่อน จากนั้นเราก็จะทำการเสียบตัวเซ็นเซอร์เข้ากับปลั๊กที่เราได้ทำไว้นะก็จะมีตัวของ IAQ Sensor ที่จะเสียบปลั๊กอยู่ครับ แล้วก็มีตัวของ LifeBeing Sensor ที่จะเดินไฟต่อมาจากปลั๊ก แล้วก็ตัวของ Zigbee Gateway ที่ทำหน้าที่เชื่อมกับตัว LifeBeing เนี่ยก็จะถูกเสียบปลั๊กซึ่งวางไว้อยู่บนฝ้าเช่นกันครับผม ครับก็ทั้งหมดนี่คือขั้นตอนการติดตั้งของระบบจัดการพลังงานที่ทาง AltoTech ได้ทำการติดตั้งให้กับโรงแรมครับผม ก้าวสู่ยุคใหม่ของธุรกิจโรงแรม ถึงเวลาแล้วครับที่จะพลิกโฉมโรงแรมของคุณให้เหนือกว่าคู่แข่งด้วยระบบ Smart Hotel เอ ไอ Solution จาก AltoTech Global ลดการใช้พลังงานสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้มากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์และคืนทุนในระยะเวลาน้อยกว่า สาม ปี สนใจติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ altotech dot เอ ไอ.